ครับสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้ครับสวัสดี FC ทุกคนครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเนาะวันนี้อาจารย์น๊อตตี้ก็จะมาพูดถึง ลอตเตอรี่นะครับ16 สิงหาว่าอาจารย์เนี่ยจะไปเอาลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน นะครับไม่แอดเพื่อนไม่ทักไปหาโปรดระวังมิจฉาชีพนะครับเลขบัญชีมีแค่เลขบัญชีเดียวคือบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับดูดีๆเด้อ ไม่ใช่ชื่อผู้หญิงหรือชื่ออะไรในนามบุคคลไม่มีแอดมินแทนอะไรทั้งสิ้นมีแต่ผมตอบเองแล้วก็ผมไม่แอดเพื่อนไปหาใครไม่ทักไปหาใครใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับณปัจจุบันเนี้ยเพจ Facebook เนี่ยไม่รู้แล้วแต่อารมณ์ไหนทุกคนมันปิดกั้นการมองเห็นทำให้เพจจริงอ่ะ เวลาโพสต์อะไรไปเนี่ยคนไม่เห็นหรอกคนจะไปเห็นแต่เพจปลอมแต่เพจปลอมนี่เปิดการมองเห็นนี่สูงมาก นะครับแล้วมิจฉาชีพนี่ก็ระบาด ขนาดเพจจริงโพสต์นี่มิจฉาชีพมันจะมาตอบเม้นก่อนเลยนะว่าให้เข้ากลุ่มด่วนนะครับอาจารย์น๊อตตี้ให้เข้ากลุ่มนี้อย่างเงี้ยไม่มีนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับไลน์จริงอาจารย์มีแค่ @536 GGKXT นะครับเนาะก็ต้องดูเลขบัญชีดูดีๆฮะ ให้ระวังตัวเองเอานะครับเนาะ ให้ระวังตัวเองเอาแล้วก็ช่วงนี้แบบเยอะจัดนะครับแล้วก็เพจอาจารย์ปิดกั้นมากนะครับมีวันที่27นะเปิดการมองเห็นโพสต์ไปเนี่ยได้ทีละ 30,000 40,000 ไลค์ แล้ววันนี้อัดคลิปเนี่ยวันที่6สิงหารู้ไหมได้เท่าไหร่ ได้ยอดไลค์ไป400จะบ้ากระมังนะครับนี่กำลังจะไปออกกำลังกายนะครับนั่งอยู่ในห้องนะครับกำลังจะไปออกกำลังกายเด้อ ใครที่บูชาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นธูปเป็นอะไรนะครับอาจารย์ก็ มีออเดอร์ตกหล่นด้วยกำลังไล่เช็ค นะครับเนาะ ก็กำลังไล่เช็คไล่ส่งให้ก็ฝากเตือนฝากอะไรทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยแล้วก็ไม่รู้มันปิดกั้นอะไรเวลาลงคลิปอย่างนี้ไปเชื่อไหมมันมีวันเปิดกั้น เปิดวันเดียวก็คือวันที่ไลฟ์สดโอ้โหคนดูเยอะมากดูย้อนหลัง1 ล้าน หลังจากนั้นก็ปิดอีก แต่ Facebook อ่ะไม่ปิดแต่เพจอ่ะปิดครับยอดไลค์ตกแล้วแบบบางวันก็เปิดบางวันก็ปิดไม่รู้เป็นอะไรของพี่มาร์คนะครับฝากแก้ไขด้วยนะพี่มาร์ค นะก็ลอตเตอรี่นะครับ อันนี้พูดเรื่องตัวของผมไปซื้อเองนะครับซื้อลอตเตอรี่ นะครับเสี่ยงดวงนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเลือกได้ก็เลือกเลือกไม่ได้ก็ ขอให้ถูกรางวัลที่1แล้วกันนะครับเนาะก็ เล่นให้ถูกกฎหมายนะครับลอตเตอรี่รัฐบาลไทยถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่หลายคนถามอันนี้ไปซื้อเองนะครับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ไม่รู้นะว่ามันจะออกไหมนะครับอาจารย์ว่ายังคงมี4อยู่ อาจารย์ก็เลยจะไปหา4 5 48 58 แล้วก็ 40 นะครับลอตเตอรี่นะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปหาในแอปเป่าตังเขาน่าจะเปิดแล้วนะครับ 4 4 5 4 8 58 แล้วก็ 40 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่เป็น 4584 480 อะไรประมาณเนี้ยหรือ 450 อะไรประมาณเนี้ย ชอบสุด แต่เขาว่า 45 กับ 48 เป็นเลขออกยาก ถ้าออกยากเราก็เน้น 40 อีก เนาะชอบ ลาวนอยอะไร ลาวนอยนี่ไม่ได้ลงนะครับช่วงนี้ไม่ได้ลงเลยนะครับ ลงแต่ลอตเตอรี่นี่แหละถูกกฎหมายเท่านั้น เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมันเปิดการมองเห็นใครเห็นคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยขอให้โชคดีเฮงๆปังๆถูกรางวัลหนึ่งใครจะมาไหว้ปู่นะครับสำนักเปิดเหมือนเดิมอยากเจออาจารย์มาประมาณ บ่าย 2 โมงครึ่งบ่าย 3แล้วกันที่ตำหนักปู่ใหญ่ออนอตตี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอที่ไหนทักทายกันด้วยครับรอวันกลับมาของเรานะครับฟ้าหลังฝนสวยงามกว่านี้ยังไงก็ถ้าเปิดการมองเห็นแล้วกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปวิ่งออกกำลังกายก่อนนะครับใครอยากได้ธูป นี่เดี๋ยวขึ้น ID Line ให้ @536GGKT ดูเลขบัญชีนะครับชุดละ199ครับ ใครบูชาแล้วก็ไอ้กลุ่มแท้นะเข้าฟรีอยู่แล้วนะครับใครที่ซื้อธูปอาจารย์ก็เข้ากลุ่มฟรีฟรีกลุ่มก็ไม่มีอะไรหรอกครับไว้คุยเล่นคุยหัวกันแค่นั้นแหละนะครับอย่าไปเข้ากลุ่มมิจฉาชีพเลยถ้ากดเข้าไปแล้วมันขายหวยปากเว็บพนันกดออกเลยนะครับตอนนี้นะ สาธุครับใครอยากได้ปู่เวทก็เดี๋ยวขึ้น ID ไลน์ให้ครับอยากได้เสื้ออยากได้อะไรสวัสดีครับฝากกดแชร์คลิปนี้เลยครับใครแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสาธุ